สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานง่ายๆเย็นๆชื่นใจกันค่ะ วันนี้เรามากับปังเย็นช็อกโกแลตนะคะ ปังเย็นโกโก้นะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะ ช่วงไหนร้อนๆหรือว่ารู้สึกแบบกระหายของหวานเนี่ยลองไปทำดูนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นขนมปังแล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำปั่นนะ ก็จะมีนมค่ะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด แปดสิบมิลลิลิตร วิปปิ้งครีมนะคะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบมิลลิลิตร แต่ว่าจริงๆใครจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่มันจะนัวแล้วมันก็จะอร่อยแบบเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็มี ผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้เนี่ยใช้ทั้งหมด ยี่สิบ กรัม นมข้นหวาน อันเนี้ยตามชอบได้เลย ส่วนตัววันนี้ใส่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กรัมนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร นะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้ หรือว่าไม่อยากเติมหวานเลยก็ลดลงนะคะ มีน้ำแข็งค่ะ มีขนมปังแล้วก็เนยเอาไว้สำหรับทาขนมปังเพื่อเอาเขาไปย่างบนกระทะนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้เพื่อนๆ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบท็อปปิ้งต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่เราว่าจะใส่อะไร เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปปั่นตัวปังเย็นกันนะคะ เราก็จะมาทำตัวขนมปัง ไว้ก่อนนะคะ เราจะไม่เสียเวลาเอาเนยทาขนมปังนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเนยลงไป ในกระทะเลยนะคะ ให้มันละลายในกระทะ แล้วก็เอาขนมปังลงไปวางหน้าได้เลย พอขึ้นสีสวยทั้งสองด้านนะคะ เราก็เอาเขาขึ้นไปพักเอาไว้ เดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปหั่นเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็เอาไปกินกับปังเย็นนะคะ พอเรากริลตัวขนมปังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเราก็เอาเขามาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยนะ จริงๆในส่วนของขนมปังเนี่ยใครจะข้ามไม่ใส่ก็ได้ เอาไปใส่ในตัวปังเย็นที่เป็นน้ำปั่นอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมีอะไรกินคู่กับตัวน้ำปั่นที่เป็นปังเย็นอ่ะมันอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็เลย อยากจะทำด้วย จริงๆถ้าเอาเข้าหม้อทอดอ่ะกรอบเหมือนกันนะ กรอบกว่านี้อีกนะ เราจะเอาขนมปังที่เรากิวแล้วก็หั่นแล้วเนี่ยนะคะ มาใส่ไว้ที่ก้นภาชนะที่เราจะใช้เป็นถ้วยนะ วันนี้เราใส่เป็น กล่องแบบนี้นะ มันน่ารักดีนะคะ พักไว้เดี๋ยวเราไปทำตัวปังเย็นโกโก้กัน ในส่วนของตัวน้ำปั่นของเราก็ ไม่มีอะไรมาก ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป อันนี้จะเป็นนมนะคะ แล้วก็ครีม แล้วก็นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในการทำปังเย็นก็คือขนมปังปอนนะคะ เราจะใส่ลงไปแผ่นหนึ่งด้วยนะ จริงๆบางคนเขาก็ใส่บางคนเขาก็ไม่ใส่ เราก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนเป็นสูตรที่ถูกต้อง แต่สำหรับเราอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเนาะ กินแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเนาะ เราอ่ะชอบขนมปังใส่ลงไปด้วยมันจะมีความแบบเป็นเกล็ดๆขนมปังแล้วมันอร่อยดีนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็ง ในส่วนของน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ลงไปถ้าใครชอบให้มันมีความแบบข้นมากก็ใส่น้ำแข็งเยอะๆแต่ว่าถ้าใครชอบให้มันเหลวๆหน่อยก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งให้มันเยอะก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาตัวในโถเนี่ยนะคะไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆปิดฝาปั่นได้เลย อันนี้เดี๋ยวขอไปปั่นเพราะว่ามันน่าจะถ่ายเพื่อนๆดูไม่ได้เพราะว่าแท่นมันสูงเนาะองศากล้องมันน่าจะไม่เห็นนะคะเดี๋ยวให้ดูตอนปั่นเสร็จละกันนะ ตอนนี้เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเราปั่นจนเนียนเลยแล้วเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะถ้าตวงตามที่เราบอกนะแล้วก็ความหวานเนี่ยกำลังดีเลยแบบไม่แสบคอ กินได้เรื่อยๆอ่ะคือแบบว่ามันไม่หวานเกินนะคะแล้วก็ หอมโกโก้มากนะลองเอาไปตวงตามนี้ดูแล้วก็ใส่ขนมปังลงไปหนึ่งแผ่นอ่ะมันจะมีความแบบเป็นเกล็ดๆๆขนมปังให้เราพอได้เคี้ยวอ่ะเพื่อนๆมันอร่อยมากอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูปังเย็นโกโก้ของเราในวันนี้ทำง่ายอร่อยแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะได้ความหวานระดับไหนนะคะบางทีเราไปกินที่ร้านเราไม่ค่อยถูกใจเพราะว่ามันหวานเกินหรือว่าอ่อนหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู ทำตามสูตรนี้เข้มข้นรับรองว่าเพื่อนๆต้องติดใจค่ะร้อนๆก็ลองเอาไปทำกินกันเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะหลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ